สวัสดีครับ วันนี้ก็มีข่าวใหม่ล่าสุดนะครับของเกมมือถือฟอร์มยักษ์นะครับที่จะมาทำการเปิดใหม่นะครับ นั่นก็คือเกม Naruto Slugfest X นะครับ Naruto Slugfest X เนี่ยจริงๆมีเซิร์ฟไทยด้วยนะครับ แต่ว่าได้ทำการปิดเซิร์ฟแล้วนะครับในวันที่ สามสิบ ที่จะถึงนี้นะครับ และจะมีการเปิดเซิร์ฟใหม่เป็นเซิร์ฟ C นะครับ และมีภาษาไทยด้วยนะครับ จะเปิดให้บริการลงทะเบียนนะครับ ในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับผมก็สามารถรอ ลงทะเบียนกันได้เลยนะครับ และแน่นอนครับมันแน่ๆครับ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ ตัวละคร แปด สายนะครับ และมีการอัญเชิญตั๋วอัญเชิญสุ่มกาชาทั่วไปด้วยนะครับ แล้วก็ทำ quest นะครับ ก็จะมีระบบลงดันนู่นนี่นั่นปกติเลยนะครับผมนี่ครับสำหรับคอเกมนารูโตะไม่ควรพลาดนะครับ มีนารูโตะตัวละครเนี่ยเป็น สิบ สิบ ตัวเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ และก็ skill เนี่ยค่อนข้างสมจริงและอลังการอย่างมากเลยนะครับนี่ kakashi นะครับเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับที่อยู่ในระหว่างคาเซคางินะครับหรือว่ากาลานะจะโดนชิงตัวสัตว์หางนะครับ โดยมีเดดารานะครับมาทำการชิงตัวที่หมู่บ้านนะครับ แล้วก็จะมีระบบพวกคู่หูอัปเกรดตัวละครต่างๆด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองดูกันนะครับว่าระบบเนี่ย จะเหมือนของเซิร์ฟไทยมากน้อยแค่ไหนนะครับ และจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง แต่คิดว่าน่าจะสนุกมากขึ้นครับ แล้วก็น่าติดตามมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ไปลองดูกันได้นะครับสำหรับใครที่รอนะครับ ก็เน้นย้ำอีกทีนึงนะครับ จะเปิดให้ลงทะเบียนบริการนะครับ ในวันที่ สิบห้า ธันวาคมเดือนหน้านะครับ ก็รอติดตามข่าวสารใหม่ๆได้นะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ